ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
ยินตันนูด เถ้าแก่น้อย The Greatest Grand Sale สองพันสิบหก
เกมของเราในวันนี้นะครับจะให้ผู้เข้าแข่งขันทั้ง สาม ทีมเนี่ยแข่งกันช้อปปิ้งในที่เซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้
โอเค
สินค้าลดราคาเซลล์ในเวลา สิบ นาทีด้วยกัน แต่ละทีมเนี่ยต้องเลือกแผ่นป้าย ห้า แผ่นป้าย หยิบสินค้ามาให้ได้ทีมละ ห้า ชิ้น แจ็ค
ครับ
หยิบทีมละกี่ชิ้น
ห้าชิ้นครับ
ถูกต้อง โอเค
เท่านั้นแหละ
คุณจะต้องหยิบสินค้าที่มีสติกเกอร์เท่านั้น
มันไปอยู่ในบนตู้เย็นนี้ต้องยกตู้เย็นไหมอ่ะ
ถูกต้อง
โอ้ตายแล้ว
ผู้เข้าแข่งขันต้องไปพร้อมกันทั้ง สาม คนห้ามแยกร้าน เช่นอ้นจะไปร้านซูเปอร์สปอร์ตและเอกไป Victoria's Secret ไม่ได้นะครับ
รู้ดี
ห้ามแยกร้านและต้องกลับมาให้ครบ
รู้ดีไปหมด
สาม คน ถึงจะหยุดเวลา ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่กลับมาครบ สาม คนเราจะจับเวลาไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเกินเวลา สิบ นาที
เฮ้ย เฮ้ย
ว้าว
นี่พูดจริงป่ะเนี่ย
คือเกินเกินถ้าเกินสิบนาทีไปแบบหนึ่ง
จะถูกคิดเงินเพิ่มนาทีละ หนึ่งพัน บาท
โอ้ย
หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาท
ไม่ได้ตายตายตาย
หนึ่งพันบาทอ้าวถ้าพร้อมแล้วทีมที่หนึ่งนะครับที่จะไปก็คือทีมธัญญาทีมเต๋อและคุณโอเอตั้งชื่อทีมครับชื่อทีมอะไรครับ
ทีมแรกเลยเหรอครับ
ชื่อทีมอะไรดีเร็ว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 
ชื่อทีมอะไรครับเร็วเลยครับ
ทีมอะไร
คิดให้ไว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 
เออ โอเอโตเตแต่รวดเร็ว
โอเคทีมแรกคือทีมโอเอโตเต๋แต่รวดเร็วเลือกห้าแผ่นป้ายเลยครับเลือกเลยครับเชิญครับ
เอาเซนดีกว่าเซนเซนเปลี่ยน
เอาไหน
เส้น
เปลี่ยนเซน
เส้น
เส้นเหรอ
เซนเซนเซน
เส้นเปิดออกมาเป็นร้าน
โอเค
Miss Selfridge ครับสิ่งที่คุณจะต้องซื้อก็คือ
ครับ
ชุด
ชุดเดรสสีขาว
เดรสสีขาว เดี๋ยวเราจะเปิดส่วนลดให้คุณนะฮะตอนท้าย
ครับ
โอเค
นะอ่ะ
ค่ะอ่ะเลือกแผ่นป้ายเลยไหม
ไป Miss Selfridge ชุดเดรสสีขาวไปที่สองเลือกอะไรเอ่ย
ป้ายที่สองอะไรดี
อะไรดีครับ
อืม
ซี เอ็ม จี ซี เอ็ม จี
ซี เอ็ม จี เหรอครับ
Central Marketing Group นะฮะคุณต้องไปร้าน Calvin Klein Jeans และสิ่งที่คุณจะต้องซื้อก็คือช็อปก็คือ กระเป๋าถือครับต่อมา
นี่ครับ อยู่ใกล้ผมสุดครับโรบินสันครับ
อะไรฮะ
โรบินสัน
โรบินสัน
ครับ
เคิร์ทไกเกอร์ครับลอนดอนสิ่งที่คุณจะต้องช็อปก็คือ
รองเท้าส้นสูงสีด
รองเท้าส้นสูงสีด
เหมาะกับผมมาก
ำจดได้แล้วนะ
ำถูกต้องเต๋อจะได้ไปใส่นะฮะ
ครับ
และเอาอะไรต่อฮะสี่
อ่ะป้ายต่อไป
อะไรดีครับ
ซี อาร์ จี ดีกว่าค่ะ
ซี อาร์ จี
ซี อาร์ จ
Central
ซีอาร์
ี
จี ครับ
Restaurant Group เปิดออกมาเป็น Aldo ครับรองเท้า Aldo และคุณจะต้องซื้อรองเท้าส้นสูงสีชมพูเอ๊ะทำไมทีมนี้
Aldo รองเท้า
เหมาะกับผมมาก
มีรองเท้าส้นสูง
สีชมพู โอเครองเท้าส้นสูง
เหมาะกับผมมาก
เอกกี้คงอยากได้มากนี่อ่ะต่อครับ
บี ทู เอส ค่ะ
ใกล้กับ Aldo เลยนะครับ
อุ้ย
โฟร์ บาย โฟร์ Man ครับ
อ่า
และคุณจะต้องช็อปสิ่งนี้ฮะ
ผู้ชายแล้ว
เสื้อเชิ้ตลายทาง
เสื้อเชิ้ตลายทาง
โอเคครับ
นี่เราเริ่มเลยเหรอ
คุณคุณจะต้องขึ้นไปยืนบนบนบนเวที
แล้วก็เริ่มต้นตรงนู้น
มันจะมีนาฬิกาแล้วมันจะมีแป้นเมื่อกดปั๊บเนี่ยนะฮะเวลาจะเริ่มจับแล้วคุณก็จะไป
โอเค
ครับ
จำร้านได้ใช่ไหมฮะจดแล้วนะ
จดแล้วครับ
ถ้าเกิดว่าคุณกลับมาไม่ครบสามคนเนี่ยอย่าเพิ่งกดปุ่ม
โอเค
โอเค
ไปเลยนะ
กลับมาครบสามคนกดปุ่มไหม
กด
กดกด
ถูกตามนั้นขึ้นเลยครับ
โอเคไปเลยนะไป
เอาล่ะผมรู้ว่าตั้งแต่เกิดมาคุณไม่เคยทำสิ่งนี้ และมันจะเป็นสิ่งที่ท้าทายคุณมากที่สุด คุณพร้อมไหมครับ
ผมว่าเขาเครียดเพราะ
พร้อมแล้ว
พร้อมพร้อมตอนนี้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 
พี่วู้ดดี้พูดคือมาบิวเรื่อยๆนี่แหละ
เพราะ
เครียดตอนนี้เริ่มเครียดแล้ว
พร้อมแล้วเริ่ม
ไปเลยเร็ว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 
ไปเลย
เดรสสีขาว
โอ้ยแล้วเราก็ถนัดเดสมากเลยเนี่ย
เจอแล้ว
ไปอันต่อไปเลยอันต่อไปเลย
โอ๊ยทำไมร้านไกลอย่างนี้
ทำไมวิ่งกันเร็วจัง
อันนี้เหรออันนี้อันนี้อะไร
กระเป๋าถือสีอะไรไม่มีบอกใช่ไหม
เฮ้ยเจอแล้วอันนี้
ไหนไหนไหนโอเคโอเคเจอแล้วไปไปไป
เร็ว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  เจอแล้ว
โอเค ใส่ถุงใส่ถุงครับ
เอา
เอาโดเอาโดโดโด
หน่อยไหน ส้นสูงสี เฮ้ยเหนื่อย เอาไปทั้งคู่ปะคะ เอาไปเลย
ครับ ต่อไปอะไรสี่ต่อสี่เหรอ
ว้าย
เชิญลายทาง นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยเหนื่อย
ขอโทษนะครับ เร็วเร็วครบยัง ครบแล้ว
หยุดเลย
โอ้โห ทีมนี้ใช้เวลาไปทั้งหมด สี่นาที
ครับ
สิบสามวินาทีเรามาเช็คกันก่อนว่าของครบหรือเปล่านะฮะ
โอ้ยเหนื่อยมาก
อย่างแรกที่คุณจะต้องซื้อที่คุณจะต้องชอบคือ ชุดเดรสสีขาวอยู่ไหนฮะ
อยู่ในนี้ครับ
ชุดเดรสสีขาวอ่ะถือไว้ครับเต๋อต่อมาครับ
นี่
กระเป๋าถืออยู่นี่ฮะ
รองเท้าส้นสูงสีดำค่ะ
รองเท้าส้นสูงสีดำถูกต้อง
ครับ
รองเท้าส้นสูงสีชมพูเอามาเอาคู่เดียวเหรอข้างเดียวเหรอ
มันมีอยู่ข้างเดียวโชว์อยู่ข้างเดียว
อ่าได้ต่อครับ
เสื้อเชิ้ตลายพรางค่ะ
เสื้อเชิ้ตลายพรางถูกต้องสี่นาทีสิบสามวินาทีถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำมาก
นี่ครับ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย